ยินดีต้อนรับกลับสู่MotorMindช่องที่พาคุณดำดิ่งไปในโลกของนวัตกรรมยานยนต์สำรวจสุดยอดยนตรกรรมที่กำลังสร้างอนาคตของการขับขี่หากคุณรักรถรักความเร็ว และหลงใหลในเทคโนโลยีบนสี่ล้ออย่าลืมกดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้พร้อมเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถกระบะที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ในตอนนี้รถที่รวมเอาความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีอัจฉริยะไว้ในคันเดียวนี่คือ Toyota Hilux Travo 2026 ใหม่ล่าสุดกระบะที่กำลังจะเปลี่ยนภาพจำทั้งหมดเกี่ยวกับคำว่า Hilux ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา Toyota Hilux คือสัญลักษณ์ของความแกร่ง ทนทานไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายอันร้อนระอุ ในตะวันออกกลางเส้นทางขรุขระในแอฟริกาหรือภูเขาสูง ในออสเตรเลีย Hilux ได้พิสูจน์ตัวเองมาแล้วทั่วโลกมันเป็นรถของเกษตรกรนักสำรวจ เจ้าหน้าที่ภาคสนามหรือแม้แต่ครอบครัวที่ต้องการความอเนกประสงค์แต่ในปี 2026 Toyota ได้ตัดสินใจยกระดับตำนานนี้อีกขั้น Hilux Travo 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะที่แข็งแกร่งอีกต่อไปแต่มันคือตัวแทนของวิวัฒนาการที่ผสานพลังแห่งเครื่องยนต์กับเทคโนโลยีไฮบริดเข้าด้วยกันอย่างลงตัวทะ หงทรงพลังหรูหรา และล้ำสมัยกว่าที่เคยมีมา ทันทีที่คุณเห็น Toyota Hilux Travo 2026 จะรู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่รุ่นปรับโฉมแต่คือการออกแบบใหม่ทั้งหมด ด้านหน้าโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าแบบหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ตามเอกลักษณ์ของ Toyota รายล้อมด้วยไฟหน้าเลด Matrix Design เรียวเฉียบที่ให้ความรู้สึกล้ำอนาคตฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบ ให้มีเส้นสายแข็งแรงสื่อถึงพลัง และความมั่นใจไฟ Daytime Running Light ลากโค้งขึ้นอย่างสวยงามให้ความรู้สึกเหมือนรถกำลังเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาแม้ในขณะจอดนิ่ง มองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวถังที่เรียบลื่นกว่าเดิมเสริมความลู่ลม และปราดเปรียวซุ้มล้อดูบึกบึนมากขึ้น พร้อมระยะความสูงใต้ท้องรถที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ให้ท่วงท่าที่พร้อมลุยทุกเส้นทางล้ออัลลอยมีให้เลือกทั้งขนาด 18 และ 20 นิ้ว พร้อมดีไซน์แบบ turbine ที่ช่วยระบายอากาศ และเพิ่มความหรูหราทุกมุมมองของตัวรถเต็มไปด้วยพลัง และความมั่นใจ แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Hilux ที่คนทั่วโลกรู้จัก แข็งแรงมั่นคง และพร้อมสำหรับทุกภารกิจ ด้านท้ายมาพร้อมดีไซน์ไฟท้ายเลดแบบใหม่รูปตัว C ที่โอบรับขอบตัวถังอย่างลงตัวฝากระโปรงท้ายเปิดด้วยระบบไฟฟ้า และปิดแบบ soft close เพิ่มสัมผัสพรีเมียมให้กับการใช้งานกันชนหลังถูกรวมเข้ากับตัวถังอย่างกลมกลืน และในบางรุ่นจะมีบันไดไฟฟ้าที่เลื่อนออกมาอัตโนมัติ เมื่อเปิดฝากระบะเพื่อความสะดวกในการขนของพื้นกระบะใช้วัสดุคอมโพสิตชนิดพิเศษ ที่ทนรอยขีดข่วนได้ดีกว่ารุ่นก่อน พร้อมจุดยึดสัมภาระและช่องจ่ายไฟฟ้าในตัวเหมาะ ทั้งสำหรับงานหนัก และการผจญภัยกลางแจ้ง เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงห้องโดยสารของ Hilux Travo 2026 ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ในสไตล์ของรถ SUV ระดับหรูจาก Toyota แผงคอนโซลหน้ามีดีไซน์แบบ layer ดูทันสมัย และใช้งานง่ายหน้าจอกลางแบบลอยตัวขนาด 14 นิ้วคือศูนย์ควบคุมทุกอย่าง ทั้งระบบนำทางระบบปรับอากาศและการตั้งค่ารถหน้าจอ มีความละเอียดสูง และตอบสนองไวรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถเปลี่ยนโหมดการแสดงผลได้ทั้งแบบคลาสสิกแบบออฟโรด หรือแบบอนาคตพวงมาลัยออกแบบใหม่ พร้อมปุ่มสัมผัสแบบแฮปติก และวัสดุทั่วห้องโดยสารถูกยกระดับเป็นพรีเมียมทั้งหนังนุ่มบนคอนโซลหน้าอลูมิเนียมขัดด้านบนแผงประตูและไฟ Ambient Light ที่เปลี่ยนสีได้ตามโหมดการขับขี่เบา โตโยต้ายังเพิ่มระบบ Intelligent Cabin Experience ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้แบบธรรมชาติเช่น ลดอุณหภูมิ เปิดฝากระบะ หรือ หาสถานีเติมน้ำมันใกล้ที่สุด ระบบจะตอบสนองทันทีพร้อมเชื่อมต่อกับ Toyota Connect 2.0 ที่ให้คุณสามารถสตาร์ทรถล็อกหรือปลดล็อกรถ และตรวจสอบตำแหน่งรถได้ผ่านสมาร์ทโฟน หัวใจสำคัญอยู่ที่ใต้ฝากระโปรง Toyota Hilux Travo 2026 มาพร้อมขุมพลังไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุดผสานเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมถึง 295 แรงม้า และแรงบิดมหาศาล 650 นิวตันเมตร ส่งผลให้การออกตัวทำได้ฉับไวแรงลากสูง และประหยัดน้ำมันได้อย่างเหลือเชื่อระบบไฮบริดยังชาร์จไฟกลับ ด้วยพลังเบรก Regenerative Braking และสามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ในระยะสั้นได้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขับในเมืองหรือเส้นทางธรรมชาติที่ต้องการความเงียบ สำหรับผู้ที่ชอบเครื่องเบนซินโตโยต้าก็มีทางเลือกด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเบนซิน 2.4 ลิตรไฮบริดที่ให้กำลังราว 270 แรงม้าทั้งสองรุ่นจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบใหม่ พร้อม Paddle Shift และระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่สามารถเปลี่ยนโหมด 2WD 4WD High และ 4WD Low ได้ด้วยสวิตช์ไฟฟ้า ระบบช่วงล่างใหม่ใช้โช้คแบบปรับอัตโนมัติ Adaptive Dampers ที่จะปรับตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นทางหลวงถนนในเมืองหรือเส้นทางออฟโรดระบบจะช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้นพวงมาลัยแม่นยำกว่าเดิมการทรงตัวดีขึ้น และการสั่นสะเทือนลดลงอย่างชัดเจนนี่คือ Hilux ที่นั่งสบายที่สุดเท่าที่เคยมีมา สำหรับสายลุยตัวรถมาพร้อมระบบ Multi Terrain Select ที่ปรับตามพื้นผิวได้ทั้งโคลนทรายหิน หรือหิมะ พร้อมกล้อง 360 องศาแบบมุมมองใต้ท้องรถ ซึ่งช่วยให้เห็นสิ่งกีดขวางขณะปีนป่ายเนิน หรือลุยทางวิบากระบบ Hill Descent Control และ Crawl Control ก็มีให้ครบรวมถึงสามารถลุยน้ำได้ลึกถึง 800 มิลลิเมตรบ่งบอกชัดว่าความแข็งแกร่งของ Hilux ยังคงอยู่ครบ เรื่องความปลอดภัยก็ยังเป็นจุดแข็ง Toyota Hilux Travo 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense 3.0 ครบชุดไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน Blind Spot Monitor กล้องรอบคันและระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับระบบทั้งหมด ถูกติดตั้งบนแพลตฟอร์ม TNGA-F รุ่นใหม่ ซึ่งเป็นฐานเดียวกับ Land Cruiser 300 ที่ให้ทั้งความแข็งแรงความเงียบ และการเก็บเสียงที่ยอดเยี่ยม ด้านสมรรถนะการบรรทุกและลากจูง Travo 2026 ทำได้เหนือชั้นกว่าเดิม ด้วยแรงบิดไฮบริด และโครงสร้างแชสซีเสริมความแข็งแรงสามารถลากจูงได้ถึง 3.5 ตัน และบรรทุกได้มากกว่า 1 ตันเต็มเหมาะทั้งงานหนัก และการท่องเที่ยวแม้จะทรงพลังขนาดนี้แต่ยังประหยัดน้ำมันขึ้นถึง 30%เมื่อเทียบกับรุ่นเดิม ถือเป็นก้าวกระโดดด้านประสิทธิภาพอย่างแท้จริง การขับขี่ Hilux Travo 2026 ให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากกระบะทั่วไปอย่างสิ้นเชิงระบบไฮบริดทำให้แรงตอบสนองมาแบบทันทีการเร่งแซงลื่นไหล โดยไม่สะดุดเสียงภายในห้องโดยสารเงียบและนุ่มนวลจนแทบไม่เชื่อว่าคือรถกระบะระบบกันสะเทือนใหม่ ช่วยให้ขับได้มั่นใจ และนั่งสบายเหมือนขับ SUV หรูคันหนึ่งมากกว่ารถใช้งานหนัก เทคโนโลยีภายในยังล้ำหน้าเกินคาดระบบ Infotainment รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์ โดยไม่ต้องเข้าศูนย์ข้อมูลการจราจร และสภาพอากาศแสดงผลแบบเรียลไทม์บนจอพร้อม Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญอย่างความเร็วและเส้นทางขึ้นกระจกหน้าโดยตรงและที่ล้ำสุดคือระบบ digital key ที่ให้คุณปลดล็อก และสตาร์ทรถได้เพียงใช้สมาร์ทโฟน หรือสมาร์ทวอทช์ โตโยต้ายังเตรียมอุปกรณ์ตกแต่งให้เลือกมากมาย ตั้งแต่หลังคา rack sport bar ยางออฟโรด ไปจนถึงชุดแต่ง Adventure X ที่มาพร้อมกันชนดำด้านแผ่นกันกระแทกใส่สนอกเกิลและพรมกันเปื้อนในห้องโดยสารดูดุดัน และพร้อมลุยตั้งแต่ออกโชว์รูม สิ่งที่ทำให้ Hilux Travo 2026 โดดเด่นที่สุด คือการผสมผสานพลังกับความยั่งยืน โตโยต้าได้ประกาศจุดยืนชัดเจนในการผลักดันยานยนต์ไฟฟ้า และรถคันนี้คือหนึ่งในก้าวสำคัญของเส้นทางนั้น มันลดการปล่อยไอเสีย โดยไม่ลดสมรรถนะรักษาตำนานความทนทานของ Hilux ไว้อย่างครบถ้วน แต่เพิ่มเติมความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมเข้าไปด้วย ไม่ใช่แค่ตัวเลขในโบรชัวร์แต่การทดสอบจริง ก็พิสูจน์แล้วว่าระบบไฮบริดช่วยให้ขับสนุกขึ้นแรงบิดตอบสนองทันใจขับในเมืองก็เงียบและลื่นไหลขับออฟโรดก็แรงและมั่นคงกว่าเดิมความสมดุลระหว่างพลัง และความนุ่มนวลนี้เองที่ทำให้ Hilux Travo 2026 แตกต่างจากรถกระบะทุกคันที่โตโยต้าเคยสร้าง ราคาจำหน่ายจะแตกต่างกันในแต่ละประเทศ แต่คาดว่ารุ่นเริ่มต้นจะอยู่ราว 1.4 ล้านบาท และรุ่นท็อปไฮบริดอาจแตะ 2 ล้านบาทขึ้นไป ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งเทคโนโลยีสมรรถนะ และความหรูหรา ถือว่าคุ้มค่ามากในตลาดรถกระบะระดับพรีเมียม Toyota Hilux Travo 2026 ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคือตัวแทนของ การพัฒนาที่เคารพรากเหง้าในอดีตแต่ก้าวสู่อนาคตด้วยวิสัยทัศน์ใหม่ มันคือรถสำหรับคนที่ต้องการพลัง และความสบายในคันเดียวรถที่พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ทำได้ทุกอย่าง และดูดีในทุกสถานการณ์ ในยุคที่โลกกำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นไฟฟ้ามากขึ้น Toyota Hilux Travo คือหลักฐานว่ารถไฮบริดไม่จำเป็นต้องมีแค่ในรถเมืองแต่มันสามารถเป็นรถสำหรับนักผจญภัย คนทำงานและคนที่รักอิสระได้อย่างแท้จริงแข็งแกร่ง เมื่อคุณต้องการฉลาดเมื่อถึงเวลาและหรูหราเมื่อคุณไม่คาดคิดโตโยต้าไม่ได้แค่สร้างกระบะใหม่ แต่พวกเขากำลังสร้างยุคใหม่ของ Hilux ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟน Hilux มาตั้งแต่รุ่นแรก หรือเพิ่งเริ่มสนใจรถกระบะเป็นครั้งแรก Hilux Travo 2026 จะทำให้คุณมองคำว่ากระบะในมุมใหม่ ตั้งแต่ดีไซน์สุดล้ำเครื่องยนต์ไฮบริดสมบูรณ์แบบห้องโดยสารสุดหรูและเทคโนโลยีอัจฉริยะครบครันนี่คือคำตอบของโตโยต้าที่จะบอกโลกว่า อนาคตของความแกร่งได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และนี่คือทั้งหมดของวันนี้กับการเปิดตัว และรีวิวเต็มของ Toyota Hilux Travo 2026 อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณคิดอย่างไรกับแนวทางใหม่ของ Toyota คุณจะเลือกเครื่องยนต์ดีเซล หรือหันมาใช้ระบบไฮบริดแทน และฟีเจอร์ไหนที่คุณประทับใจที่สุด เราอยากฟังจากคุณทุกคน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MotorMind ของเราไว้เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ ข่าวอัปเดต และเนื้อหาสุดพิเศษ จากโลกยานยนต์อีกมากมายเรามีทั้งรถไฟฟ้ารถออฟโรดและเทคโนโลยีล่าสุดที่กำลังจะเปลี่ยนวงการรอให้คุณชมอยู่ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าขอให้ทุกการเดินทางของคุณเต็มไปด้วยพลัง และแรงบันดาลใจนี่คือ MotorMind ที่ซึ่ง ความหลงใหล ได้พบกับสมรรถนะ